ไปต่อกันที่สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดทั่วประเทศนะครับผนึกกำลังร่วมกับกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภาระดมพลัง สะสมแคลอรี่เครดิตฟิตช่วยหมอนะครับเฟ้นหาเจ็ดจังหวัดที่มีผู้รักการออกกำลังกายสูงสุดของประเทศไทยครับ พลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชาประธานคณะอนุกรรมาธิการกีฬาอาชีพและอุตสาหกรรมกีฬาของวุฒิสภาครับเปิดเผยว่าจากการที่ได้มีการขยายผลกิจกรรมแคลอรี่เครดิตฟิตช่วยหมอ อี พี สอง ซึ่งก็ได้เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม และจะไปสิ้นสุดกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยความร่วมมือของสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับซึ่งขณะนี้ก็มีผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เพื่อให้ประชาชนในจังหวัดต่างๆได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมแคลอรี่เครดิตฟิตช่วยหมอ อี พี สอง นี้อย่างทั่วถึง ทางคณะกรรมการทำงานในโครงการก็จึงได้รณรงค์เชิญชวนให้สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้เพื่อเฟ้นหาเจ็ดจังหวัดที่มีประชากรในจังหวัดต่างๆได้เข้าร่วมออกกำลังกายและได้ส่งแคลอรี่ที่ได้จากการออกกำลังกายมาสะสมเพื่อจัดหาเครื่องไฮโฟลออกซิเจนมามอบให้แก่โรงพยาบาลในจังหวัดของตนที่ยังขาดแคลนในการรักษาผู้ป่วยจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยทางคณะทำงานนะครับก็ได้มีการประสานกับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศเชิญชวนให้ประชาชนในจังหวัดของตนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อรณรงค์ให้มีตัวแทนจากทุกจังหวัดมาร่วมเฟ้นหาเจ็ดจังหวัดที่มีประชาชนรักการออกกำลังกายสูงสุดของประเทศไทย ซึ่งเจ็ดจังหวัดที่มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมแคลอรี่เครดิตฟิตช่วยหมอ อี พี สอง สูงสุดทั้งเจ็ดจังหวัดนี้ ก็จะได้รับเครื่องไฮโฟลออกซิเจนจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับจำนวนหนึ่งเครื่องต่อหนึ่งจังหวัดเพื่อจัดมอบให้แก่โรงพยาบาลที่ขาดแคลนอุปกรณ์ดังกล่าว ในจังหวัดของตนต่อไป สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ครับก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย ที่จะได้ช่วยกันรณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนในจังหวัดของตน ที่ทุกคนยังไม่ได้ add ไลน์แคลอรี่เครดิตฟิตช่วยหมอได้ร่วมกัน add ไลน์และก็ส่งจำนวนแคลอรี่เครดิตที่ได้จากการออกกำลังกายของทุกคนมาร่วมสะสมให้ครบทุกๆหนึ่งล้านแคลอรี่นะครับเพื่อจะได้เครื่องไฮโฟลออกซิเจนมอบให้กับโรงพยาบาลที่ยังขาดแคลนต่อไป